คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรหน่วยล่างนะครับ หรือหลักหน่วยล่างนะครับเป็นชื่อสูตรหลักหน่วยล่างเฉยๆดูที่หน้าปกมาแล้วกันนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะ โดยสูตรนี้เข้าแต่ 16 ธันวาคม 63 สถิติเข้าต่อเนื่องจาก 20 งวด 20 งวดนะครับ เข้าต่อเนื่องเป็น 21 งวดครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขครับสักครู่ครับ 20 20 เป็น20 เป็น20 21 งวดนะครับ20 เป็น 21 งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 1 งวด มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 1 งวดนะครับ โอเค มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 1 งวดนะครับ แต่งวดล่าสุดเข้านะครับเรามาดูนะครับ ในสูตรของการคำนวณว่ามาคำนวณยังไงนะครับเรามาดู 16 สูตรเข้าตั้งแต่ 16 ธันวาคม 63 ใช่ไหม 16 ธันวาคม 63 ที่ออก 201 303 270 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยบวกหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับร้อยบวก 10 รางวัลที่ 1 บวกด้วย หน่วยร้อยหน้าครั้งที่1ครับ3บวก3บวก3เป็น6ได้ผลรวมเป็น6นะ6บวก9คงที่ครับ6บวก9 6บวก9ก็เป็น15ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก2คงที่เป็น8 8บวก3คงที่เป็น11ใส่1 1 1บวก8คงที่เป็น9 9บวก4คงที่เป็น13ใส่3 3บวก7คงที่เป็น10ใส่0ได้5 6 8 1 9 3 0 5 6 8 1 9 3 0นะครับตัวเลขใดจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ5 6 8 1 9 3 0ครับเรามาดู5 6 8 1 5 6 8 1 9 3 0นะครับเลข9ครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ เลข9เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ เลข1แถมมาด้วยนะครับการมา2ตัวล่างครับ30ธันวาคม63คำนวณหลักหน่วยล่างได้0 1 3 6 4 8 5 0 1 3 6 4 8 5นะครับมัน บาง0 1 3 6 4 8 5นะครับเรามาดูนะครับ0 1 3 6 4 8 5ครับเลข5มาหลักหน่วยล่างนะครับแถมมาดัง10ล่างการมาครบเลยครับ15 17มกราคม64ครับคำนวณหลักหน่วยล่างได้7 8 0 3 1 5 2 7 8 0 3 1 5 2นะครับ7 8 0 3 1 5 2ครับเลข7ครับมาหลักหน่วยล่างนะครับ1กุมภาพันธ์64 1กุมภาพันธ์64ครับคำนวณหลักหน่วยล่างได้8 9 1 4 2 6 3 8 9 1 4 2 6 3ครับเรามาดู8 9 1 4 2 6 3นะครับเลข9ครับมาหลักหน่วยล่างครับเลข10แถมมาหลัก10ล่างด้วยการมา2ตัวล่างครบครับ16กุมภาพันธ์16กุมภาพันธ์63 64คำนวณหลักหน่วยล่างได้3 4 6 9 7 1 8 3 4 6 9 7 1 8ครับเรามาดูนะครับ1มีนาคมออก73 73เลข3มาหลักหน่วยล่างครับเลข7แถมมาหลัก10ล่างการมาครบ2ตัวล่างครับ73 1มีนาคม64ครับคำนวณหลักหน่วยล่างได้902 5374 902 5374 902 5374นะครับเรามาดูนะครับ902 5374 16มีนาคมครับออก422 2 9 1 9 1 9นะครับเลข9มาหลักหน่วยล่างครับ16มีนาคม64คำนวณหลักหน่วยล่างได้5 6 8 1 9 3 0 5 6 8 1 9 3 0ครับเรามาดู5 6 8 1 9 3 0ครับเลข5ครับมาหลักหน่วยล่างครับเลข0มาหลัก10ล่างการมาครบ2ตัวล่างครับ1เมษายน64คำนวณหลักหน่วยล่างได้5 6 8 1 9 3 0 5 6 8 1 9 3 0นะครับเรามาดู16เมษายนครับออก5 6 5 6เลข6มาหลักหน่วยล่างครับเลข10แถมมาครับการมาครบ2ตัวล่างครับ16เมษายน64คำนวณหลัก10หลักหน่วยล่างได้5 6 8 1 9 3 0 5 6 8 1 9 3 0ครับเรามาดู เลข8ครับมาหลักหน่วยล่างครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณหลักหน่วยล่างได้ 1247596 1247596 ครับ เรามาดู 1247596 ครับ เลข 4 ครับมาหลักหน่วยล่างครับ เลข 1 มาหลัก 10 ล่างกลายมาครบ 2 ตัวล่างครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณหลักหน่วยล่างได้ 902 9 902 5374 902 5374 นะครับ 902 5374 นะครับ 1 มิถุนายนครับออก 972 2 2 4 5 4 กับ 5 เลข 5 หลักหน่วยล่าง เลข 5 ครับนี่เลข 5 มาหลักหน่วยล่าง เลข 10 แถมมาในหลัก 10 ล่างด้วยกล่าวว่า 2 ตัวล่างครับ 4 5 ครบครับ 1 มิถุนายน6 1 มิถุนายน 64 ครับคำนวณหลักหน่วยล่างได้ 2 1 2 4 7 5 9 6 1 2 4 7 5 9 6 ครับลำดับ 1 2 4 7 5 9 6 ครับ เลข 7 ครับมาหลักหน่วยล่างครับ แถมมาใน 10 ล่างด้วย 17 มา 2 ตัวล่างครบครับ 16 มิถุนายน 64 ครับคำนวณหลักหน่วยล่างได้ 3 4 6 7 9 1 8 3 4 6 7 9 1 8 ครับลำดับ 3 4 6 7 9 1 8 นะครับลองดูนะ 3 4 6 7 9 1 8 นะครับ เลข 9 ครับมาหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 1 กรกฎาคม 64 คำนวณหลักหน่วยล่างได้ 2 3 5 8 6 0 7 2 3 5 8 6 0 7 ครับ เลข 0 ครับมาในหลักหน่วยล่างครับ เลข 7 มาใน 10 ล่างครับ 7 0 2 ตัวล่างครบครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณหลักหน่วยล่างได้ 902 5374 902 5374 902 5374 นะครับ 902 5374 นะครับ เลข 9 ครับมาหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณหลักหน่วยล่างได้ 8914263 8914263 8914263 ครับเรามาดู 8914263 ครับ เลข 3 มาหลักหน่วยล่างครับ เลข 2 มาหลัก 10 ล่างแถมมาครับ การมา 2 ตัวล่างครบครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณหลักหน่วยล่างได้ 568 568 1930 568 1930 ครับ เรามาดู 568 1930 นะครับ เลข 9 ครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 กันยายน 64 ครับคำนวณหน่วยล่างได้ 235 8607 235 8607 235 8607 นะครับเรามาดูเลข 0 มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 กันยายน64ครับคำนวณหลักหน่วยล่างได้780 3152 780 3152 780 3152ครับเรามาดูนะครับเลข3มาหลักหน่วยล่างครับ เลข8มาหลัก10ล่างครับ1 ตุลาคม64คำนวณหลักหน่วยล่างได้902 5374 902 5374นะครับรู้สึกว่าในงวดนี้จะหลุดไปนะครับในหลักหน่วยล่างแต่ว่ามาในหลัก10ล่างแทนแต่ถือว่าหลุดไปนะเพราะว่าโฟกัสที่ ในส่วนของหลักหน่วยล่างแต่มาในหลัก10ล่างแทนนะครับหลุดก็คือหลุดนะ16 ตุลาคม64ครับเรามาดูกันต่อนะครับ3บวก7เป็น10 10บวก10บวก6ครับเป็น16ได้ปรวม16นะครับ16บวก9คงที่ครับ16บวก9 16บวก9เป็น25ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก2คงที่เป็น8 8บวก3คงที่11ใส่1 1บวก8คงที่เป็น9 9บวก4คงที่เป็น13ใส่3 3บวก7คงที่เป็น10ใส่0นะครับได้5 6 8 1 9 3 0นะครับเรามาดูนะครับเทียมบอกมันมาแน่นอนนะครับเห็นไหมครับเลข5มาหลักหน่วยล่างนะครับแถมมาใน10ล่างด้วยนะครับกลายมา2ตัวล่างมาครบนะครับ ต่อมาครับ1พฤศจิกายน64นะครับสถิติยาวๆมันอาจจะต้องมีหลุดบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับผมนะ0บวก3ได้3 3บวก4เป็น7ถูกต้องไหมได้บรรลุเป็น7นะ บรรลุเป็น7 7แป๊บขอใช้4แป๊บนะครับ โอเคนะครับ7 7บวก9คงที่ครับ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16นะครับ16แล้วก็ใส่6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก2คงที่7 8เป็น7 8เป็น9ใส่9 9บวกอีก3คงที่ครับ9 10 11 12 12ใส่2 2บวก8 2บวก8เป็น10ใส่0 0บวก4คงที่ได้4 4บวก7คงที่4บวก7เป็น11ใช่ไหมครับใส่1โอเค นะครับได้หลักหน่วยล่างแล้วนะครับ1พฤศจิกายนนะครับ6 7 9 2 0 1 4 6 7 9 2 0 4 1โอเคนะครับ capture ได้เลยครับ นะครับอันนี้หลักหน่วยล่างนะครับ ผมโฟกัสที่หลักหน่วยล่าง โอเค นะครับอันนี้เป็นสูตรของหน่วยล่างครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่16ตุลาคม63สถิติ21งวดติด21งวดมีสูตรเล็กน้อยอยู่1งวดเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แบ่งปันแก่เพื่อนนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ